ซึ่งอาการกรดไหลย้อนเองมันก็มีหลายอย่างกลุ่มที่มีอาการของหลอดอาหาร แล้วก็2คือกลุ่มอาการนอกหลอดอาหาร หลักๆก็จะเป็นพวกเรอเปรี้ยว เรอแล้วแสบร้อน
ครับ
แสบร้อนกลางหน้าอก
อืม
กลืนติดจุกแน่นคอ หรืออึดอัดแน่นหน้าอก
อืม
พอเรอเอาไอกรดขึ้นมาบ่อยๆ ทำให้คอเส้นเสียงอักเสบ บางคนเรอเยอะๆ กรดมาโดนฟันบ่อยๆ ทำให้ฟันผุ
โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของกรดไหลย้อนเหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Life ไลฟ์สไตล์ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy กับผมโจอี้นะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าสายน้ำยังไม่ไหลย้อนกลับ แต่เอ๊ะทำไมกรดมันถึงไหลย้อน วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องโรคกรดไหลย้อนกัน เพราะว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่คนใกล้ตัวผมเป็นกันหลายต่อหลายคนมากๆ แล้วอาการเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตต่อการทานอาหาร อย่างเช่นเวลาเรากินอะไรเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยย่อย มันจะเหมือนจะทอนคืนกลับมาจะมีอาการคลื่นไส้เรอเปรี้ยวบางรายไอเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งหายใจไม่ออกก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรคนี้กันมากในหมู่คนทำงาน หรือว่าคนที่อายุราวๆแบบวัยรุ่นประมาณนี้ มีคนไป search ใน Google นะครับว่าโรคกรดไหลย้อนกินอะไรถึงจะหาย ถึงขนาดว่าติดอันดับเป็นเทรนด์ในการ search ที่มีผู้คน search มากที่สุด ผมก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเป็นโรคกรดไหลย้อนกินอะไรแล้วมันถึงจะหาย วันนี้ก็เลยเชิญคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาให้คำตอบกับเราว่าสาเหตุของกรดไหลย้อนมันเกิดจากอะไร และเราจะรักษาให้หายด้วยวิธีใดได้บ้าง เชิญนายแพทย์โชตินะครับเหลืองช่อสิริ แพทย์เฉพาะทางโรคระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลพญาไท2สวัสดีครับคุณหมอโชติ
สวัสดีครับคุณโจอี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมรายการทุกท่านครับ
ต้องบอกว่าต้อนรับการกลับมาอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่ EP 1 ที่เราคุยเรื่องโปรไบโอติกนี่เราก็ได้กลับมาคุยกรดไหลย้อนกันอีกครั้งนะคุณหมอ
ครับผมห่างหายกันไปนานเลยครับ
<laughs> สบายดีนะครับคุณหมอ
สบายดีครับผม
ได้เลยเรามาเข้าเรื่องกันเลยถามก่อนเลยครับคุณหมอ ถ้าเกิดจะให้อธิบายเรื่องของโรคกรดไหลย้อนแบบเข้าใจง่ายๆมันคืออะไรครับ
ก็ต้องเข้าใจสรีระของทางเดินอาหารก่อนนะครับเนาะว่าเวลาที่เราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเราเคี้ยวกลืนอาหารก็จะลงจากปากลงไปที่หลอดอาหาร แล้วก็จะผ่านเข้าสู่กระเพาะอาหารก่อนที่จะเข้ากระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดอยู่ตัวหนึ่ง ก็เป็นเหมือนกับเป็นปากถุง
อ๋อ
คอยที่จะคลายเพื่อให้อาหารผ่านลงไปแล้วก็รัดปิดไว้เพื่อไม่ให้อาหารย้อนกลับมา
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งตัวหูรูดตรงนี้อยู่ตรงประมาณลิ้นปี่ของเราเอง
อ๋อ
นะครับ มันก็จะคอยปล่อยให้อาหารผ่านแล้วก็รัดแน่นเพื่อไม่ให้อาหารย้อนกลับขึ้นมาอันนี้คือหน้าที่ของหูรูด
อืม
แต่ว่าในบางคนเนี่ยหูรูดตัวนี้มันทำหน้าที่ได้ไม่ได้ดีนักพอทำหน้าที่ไม่ดีนักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหูรูดเขาก็หลวม
ครับ อ๋อ
พอทานอาหารเข้าไปกระเพาะบีบตัวอาหารมันก็เลย
ครับ
ย้อนกลับขึ้นมาครับนะทำให้เกิดอาการต่างๆของเรานะครับซึ่งอันนี้ก็คืออาการของกรดไหลย้อน
ว้าว เออ โอ้โฮนี่อาจจะเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ทราบนะว่าตัวกระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะมีหูรูดเอาไว้คอยปิดไม่ให้กรดเนี่ยมันไหลย้อนขึ้นมาได้ แล้วทีนี้ถามต่อเลยคุณหมอแล้วมันเป็นเพราะอะไรมันถึงทำงานได้ไม่เต็มที่อะครับไอ้ตัวหูรูดนี้ มันเกิดจากอะไรครับ
อา อันนี้มันก็มี2ส่วนด้วยกันครับส่วนหนึ่งทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะมันมีปัจจัยทำให้เขาทำงานไม่ได้ เช่นมียาบางอย่างมีอาหารบางอย่างหรือว่ารวมถึงแอลกอฮอล์ทำให้ตรงนี้มันหย่อนชั่วคราวอย่างเช่น
เออ อืม หย่อนชั่วคราว
ยาบางชนิดทำให้กรดไหลย้อนเป็นเยอะขึ้นทำให้หูรูดมันหย่อนได้ก็เช่นยาความดันบางตัว
อืม
ยารักษากระดูกพรุนบางตัวมันจะเขียนไว้เลยว่าถ้าเกิดเราทานยารักษากระดูกพรุนตัวนี้แล้วคุณต้องนั่งหลังตรงประมาณ2 ชั่วโมงไหลย้อนจะ
ครับ อืม อืม อ้อเพราะอะไรครับคุณหมอ
เพราะหูรูดมันหย่อน
อ๋อคือถ้านั่งงอตัวเดี๋ยวมันจะสวนกลับขึ้นมา
หูรูดมันจะหย่อนแล้วมันจะย้อนกลับขึ้นมา
โอ้โฮ
เป็นปัจจัยภายนอกมาทำให้เกิดอาการหูรูดหย่อนชั่วคราวอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่สรีระร่างกายเราไม่ดีเองเป็นคนที่หูรูดหลวมโดยไม่ได้มีสาเหตุอย่างอื่นก็คือเป็นสรีระของเราเองมันหลวมอะ
อืม อืม ครับ อ๋อเหมือนเราเกิดมาเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
อย่างที่คุณหมอบอกเลยว่ามันอาจจะเกิดจากปัจจัยการกินที่ไม่ถูกต้องกินอาหารที่มันทำให้หูรูดของเราเนี่ยมันหย่อนชั่วคราวหรือแม้กระทั่งปัจจัยที่2ที่คุณหมอบอกว่าคนเราเกิดมาสรีระมันไม่ได้เอื้อแบบนั้นมันก็เลยทำให้
ใช่ ใช่
หูรูดเนี่ยมันหย่อนโดยธรรมชาติโอ้โฮก็เป็นปัจจัย2อย่างที่อาจจะเกิดโรค
ครับ ครับ
แบบนี้เกิดขึ้นมาได้ อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยเรามีวิธีการสังเกตยังไงว่าเรากำลังจะเป็นกรดไหลย้อนแล้วแล้วกรดไหลย้อนจริงๆมันมีกี่ระดับหรือว่ากี่ระยะครับคุณหมอ
อืม ก็เอาต้องบอกตรงๆว่าคนทั่วๆไปก็มีกรดไหลย้อนได้ครับเหมือนเวลาเราทานอิ่มเกินไปไปจัดบุฟเฟต์เลยเต็มที่มันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาหารดันมีกรดดันขึ้นมา
โอ้ ครับ มันจะอ้วกอะ <chuckles> มันแน่นมากเออ
ใช่ไหม เออบางทีเรอออกมาก็เป็นเปรี้ยวเป็นกลิ่นอาหารออกมาเลย
ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่คนทั่วๆไปก็มีได้ ก็ต้องมาดูก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราจะบอกว่าคนคนนี้เป็นโรคกรดไหลย้อนแล้ว
ครับ อืม อืม
ก็คือเมื่ออาการที่เป็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิด รบกวนชีวิตประจำวันแล้ว
อืม
อย่างเช่นผมไปทานอาหารเยอะๆแน่นๆมาเดือนหนึ่งสักครั้งสองครั้งแล้วมีอาการสักครั้งสองครั้งผมก็เรื่องปกติแต่ถ้าเกิดว่าก็ไม่ได้ทานอาหารหนักเลยทานอาหารปกติแต่ปรากฏว่าอาการกรดไหลย้อนมันเกิดซ้ำๆๆๆบ่อยๆจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยอาการเรอเปรี้ยวเนี่ยมันรบกวนชีวิตประจำวันแล้วภาวะเนี้ยเรียกว่าโรคกรดไหลย้อนแล้วคนทั่วไปมีอาการกรดไหลย้อนได้นะครับนะเหมือนเด็กๆเด็กแบเบาะดื่มนมดูดนมจากแม่ดูดนมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องอุ้มพาดบ่าเพื่อให้เรอการเรอขึ้นมาก็คือการที่กรดจากกระเพาะมันยึบขึ้นมาข้างบน
อ๋อ อืม อ๋อ เพิ่งรู้เลยครับคุณหมอ
ครับพวกนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสรีระร่างกายเราเกิดขึ้นอยู่แล้วกรดเยอะไปแน่นไปมันก็เรอเอาอาหารออกมาเรอเอากรดออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้บ่อยจนกระทั่งรบกวนชีวิตประจำวันเราไม่เรียกโรคเราจะเรียกโรคก็ต่อเมื่อมันรบกวนชีวิตแล้วล่ะจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นบ่อยนะเรามีอาการบ่อยนะจนรู้สึก
อืม อา ครับ อืม
กังวลไม่กล้ากินอาหารไม่กล้าใช้ชีวิตมันทรมานแล้วไอ้แบบนี้เป็นโรคแล้วต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาซึ่งอาการกรดไหลย้อนเองมันก็มีหลายอย่างแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่มีอาการของหลอดอาหารแล้วก็2คือกลุ่มอาการนอกหลอดอาหาร
อืม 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 ยังไงครับคุณหมอ
กลุ่มอาการของหลอดอาหารก็หมายความว่าอาการนั้นมันอยู่ในหลอดอาหารเช่นหลอดอาหารมันอยู่กลางหน้าอกลงมาถึงกระเพาะอาหาร นะครับ
ครับ
เกิดสมมุติเราเรอขึ้นมาแล้วมันมีเปรี้ยวมีแสบมีจุกที่คออาการนี้เราเรียกว่าอาการกรดไหลย้อนที่เป็นอาการของกรดของหลอดอาหารหลักๆก็จะเป็นพวกเรอเปรี้ยวเรอแล้วแสบร้อนแสบร้อนกลางหน้าอก
อ้อ ครับ อืม
กลืนติดจุกแน่นคอหรืออึดอัดแน่นหน้าอกไอ้แบบนี้เป็นอาการของหลอดอาหารโดยตรงแต่บางคนเนี่ยเป็นอาการที่อยู่นอกหลอดอาหารด้วยเช่นพอเรอเอาไอกรดขึ้นมาบ่อยๆทำให้คอเส้นเสียงอักเสบ
อืม อา
มีเสียง เกิดขึ้นไอ้แบบนี้เป็นอาการนอกหลอดอาหารละบางคนเรอเยอะๆกรดมาโดนฟันบ่อยๆทำให้ฟันผุ
ครับ โอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของกรดไหลย้อนเหมือนกันบางคนเรอเยอะๆกรดขึ้นมาที่โพรงจมูกเกิดไซนัสอักเสบ
โอ้โฮ
อันนี้ก็บางครั้งเกิดจากกรดไหลย้อนได้แล้วก็บางคนเรอเป็นอาหารขึ้นมาเรอเป็นเปรี้ยวขึ้นมาแล้วมันสำลักลงปอดเกิดปอดอักเสบเกิดโรคหอบหืดอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งของกรดไหลย้อนก็อย่างที่เรียนกรดไหลย้อนเองมันมีอาการ2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือแสบร้อนจุกแน่นอึดอัดเรอเปรี้ยวอันนี้เป็นอาการของหลอดอาหาร
อืม
และ 2อาการที่อยู่นอกหลอดอาหารคืออาการที่กรดมันไปกัดไปโดน
อืม กรดไหลย้อนนี่มันฟังดูอันตรายมากเลยนะเนี่ยแล้วมันก็ดูน่ากลัวมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ
อันตรายเยอะ บางคนอาการเล็กน้อยแค่เรอเปรี้ยวนิดๆหน่อยๆอาการสักอาทิตย์ละครั้ง 2ครั้งไม่รุนแรงมากแต่บางคนเนี่ยหอบหืดเป็นเยอะเลยมีปอดอักเสบจากกรดไหลย้อนอันนี้ก็เจอเหมือนกันครับผม
อืม อืม อืม
ก็เป็นอาการที่เจอบ่อย
อืม คุณหมอครับมีคนถามมาจากทางบ้านครับเขาบอกว่าเรอบ่อยๆแบบไหนเนี่ยจะเรียกว่ากรดไหลย้อนคือเรอเปรี้ยวเนี่ยเรอเปรี้ยวมันเปรี้ยวยังไงคุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
อา เวลาเรอมันก็คือการระบายเอาลมจากกระเพาะอาหารออกมาเพื่อให้ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นแต่ถ้าลมนั้นมันพาเอากรดขึ้นมาด้วย
ครับ อืม
คนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันเรอแล้วเป็นลมที่มันแสบวาบขึ้นมากลางหน้าอกเลย
อืม อืม
หรือว่ามีกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาเยอะเลย
อ๋อผมนึกออกแล้ว
นะครับในแบบนี้ก็คือเป็นการเรอเปรี้ยวถ้าเกิดเราเรอเป็นแค่ก็เป็นกลิ่นอาหารธรรมดาเรอเป็นแค่ลมธรรมดาอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรอออกมาแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวออกมาเลยหรือว่ามีความแสบร้อนขึ้นมาด้วยอันนี้เป็นอาการหนึ่งของกรดไหลย้อนแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ อืม ทีนี้ถามต่อครับคุณหมอว่าแล้วการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมอะไรครับที่มันมีความเสี่ยงที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนได้
ตัวกรดไหลย้อนเองมันเกิดจากหูรูดที่มันหย่อน เมื่อหูรูดมันหย่อนจึงเกิดกรดไหลย้อนขึ้น ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมใดๆที่ทำให้หูรูดมันไม่แข็งแรง สิ่งเหล่านั้นแหละเป็นตัวทำให้เกิดกรดไหลย้อน อย่างเช่น
อืม
ภาวะที่ได้รับอาหารบางอย่าง หรือว่าได้รับยาบางอย่าง อาหารบางอย่างก็เช่นพวกของที่มีรสจัด
อืม
เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด ของมันๆ
อืม
พวกนี้จะเป็นตัวกระตุ้นกรดไหลย้อนได้ค่อนข้างเยอะ เหมือนเวลาเราไปทานหมูกระทะโอ้โฮ
อืม
มันทั้งกระทะเลย พวกนี้เนี่ยทานเสร็จแล้วจะรู้สึกว่ามันอยากจะเรออยากจะอะไรมากขึ้น
ครับ อืม
ไปทานของเผ็ดๆทานส้มตำเต็มที่เลยเผ็ดมากๆเลยเนี่ยกรดไหลย้อนกำเริบอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
ปัญหาเรื่องยาความดันบางตัว
อืม
ยารักษากระดูกพรุนบางชนิดทำให้กรดไหลย้อนได้เยอะขึ้นได้
อืม
พวกนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นได้ ความเครียดนะครับความเครียดทำให้กรดมันหลั่งเยอะขึ้น
อ๋อ
พอกรดออกมาเยอะขึ้นภาวะกรดไหลย้อนก็เป็นมากขึ้น
อ๋อ เหมือนความเครียดมันไปกระตุ้นให้กรดในกระเพาะหรือว่าในอาหารน่ะมันทำงานเยอะมากขึ้นเหรอครับ
เยอะขึ้นใช่พอมีความเครียดมากกรดมันจะหลั่งเยอะมากขึ้นเลยพอกรดออกมามากขึ้นเนี่ยภาวะความเป็นกรดในกระเพาะสูงขึ้นกรดที่ท้นออกมามันก็จะท้นออกมาได้ง่ายขึ้นก็จะเกิดกรดไหลย้อนได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม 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 ครับ
กิจกรรมบางอย่างเช่นบางคนเนี่ยทานข้าวเสร็จยังไม่ทิ้งให้ท้องว่างเลยไปยกเวตไปออกกำลังกายไปทำสควอตไปอะไรต่อมีอะไรเลยเนี่ยลมตีขึ้นเหมือนกันเคยไหมครับออกกำลังทานข้าวแล้วไปออกกำลังกายกรดไหลย้อนก็มาแล้วก็กำเริบอันนั้นเป็นเรื่องปกติ
อ้อ มันดันนะ อืม ครับ อืม อืม
ทานแล้วลงไปนอนทานเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่เราจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นอนลงไปเลยกระเพาะกับปากอยู่ในระนาบเดียวกันเขาก็ย้อนได้ง่ายขึ้นก็กรดไหลย้อนมากขึ้นอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยๆดังนั้นเนี่ย
ครับ อ๋อ โอ้ครับ อืม อืม
ภาวะการทานอาหารบางอย่างที่ทานแล้วเร็วมากเลยทานอาหาร2 นาที3นาทีเสร็จทานเยอะเกินที่ร่างกายรับได้กรดไหลย้อนก็จะมาแล้วดังนั้นถ้าเกิดมองทั้งหมดเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วกรดไหลย้อนเนี่ยสาเหตุของเขาพฤติกรรมเป็นหลักเลยที่ทำให้เกิดอาการ
อืม อืม อืม
ครับ
แล้วถ้าคนที่เขาตอนนี้กำลังมีอาการกรดไหลย้อนอยู่คุณหมอจะมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เขาเหมือนบรรเทาความเจ็บปวดหรือว่าให้โรคนี้เนี่ยมันดีขึ้นไหมครับคุณหมอแนะนำหน่อย
ก็2อย่างด้วยกันอันที่1คือปรับพฤติกรรมแล้วก็2ก็คือการใช้ยา นะครับเนาะ
อืม
ซึ่งผมให้น้ำหนักกับการปรับพฤติกรรมมากกว่า เพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมดังนั้นถ้าเราปรับพฤติกรรมได้อาการก็ควรจะดีขึ้นนะครับนะแล้วยาก็เป็นส่วนเสริมแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับกันเราพึ่งยาเป็นหลักใช้ยาเป็นหลักเนี่ยเราจะต้องทานยาทุกๆครั้งที่มีอาการ
อืม
แล้วอาการมันก็จะไม่หายมันก็จะอยู่กับเราไปอย่างนั้นแหละเพียงแต่เราต้องกินยาเป็นประจำดังนั้นเนี่ยปรับพฤติกรรมสำคัญกว่า
อืม
ซึ่งถามว่าปรับพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้กรดไหลย้อนมันดีขึ้นนะครับนะก็1คือหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้กรดไหลย้อนไปเยอะขึ้นหลีกเลี่ยงของเผ็ดของเปรี้ยวของรสจัดๆหลีกเลี่ยงอาหารมันๆนะครับเนาะทานอาหารช้าๆค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนหลังทานอาหารแล้ว2-3ชั่วโมงไม่ลงไปนอนคอยควบคุมน้ำหนักตัวอย่าให้เยอะเกินไปถ้าน้ำหนักตัวเยอะขึ้นหน้าท้องหนาเขาก็ไปดันกระเพาะดังนั้นเนี่ยน้ำหนักต้องลดลงถ้าลดน้ำหนักได้กรดไหลย้อนก็จะดีขึ้นหลีกเลี่ยง
อืม ครับ อืม อืม อืม
อาหารบางอย่างซึ่งกระตุ้นกรดไหลย้อนได้ อาหารบางอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็ไม่เท่ากันถ้าเราไป
อืม
search ในอินเทอร์เน็ตว่าอาหารประเภทไหนห้ามรับประทานบ้าง มันจะไล่มาจน
มันเยอะมาก
ไม่รู้จะกินอะไร ใช่ มันแบบโอ้กินอะไรก็ไม่ได้
<chuckles>
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย โดยส่วนตัวผมแนะนำว่า สังเกตว่าเราเองเนี่ยทานอะไรแล้วมีอาการหลีกเลี่ยงดีกว่า สมมติว่าหนังสือเขาเขียนว่า มะเขือเทศทานแล้วเกิดกรดไหลย้อนเป็นเยอะขึ้น แต่ถ้าเราทานแล้วเราไม่เป็นเราทานสิ
อืม ก็ทานได้เออ
ใช่ก็ไม่ต้องไปกังวล แต่ถ้าเกิดว่าเราทานมะม่วงแล้วทุกครั้งที่ทานมะม่วงกรดไหลย้อนกำเริบเลย
อืม
คุณก็ระวังเรื่องมะม่วงเสียแค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าถ้าเราไป
อืม ครับ
search ในอินเทอร์เน็ตมันเยอะมาก แต่ก็จะมีอาหารบางอย่างซึ่งเกิดเกือบทุกคนเลย
อืม
เช่นกาแฟชาพวกนี้เนี่ยทานแล้วมันจะมีกาเฟอีนทำให้กระเพาะทำงานช้าลงกรดไหลย้อนก็จะกำเริบได้มากขึ้นนะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
ของมันๆพวกหมูหันเป็ดปักกิ่ง
โอ้โฮ
หมูสามชั้นพวกนี้ทานแล้วกรดไหลย้อนกำเริบต้องระวังนิดหนึ่ง
<chuckles> ครับ อืม
นะครับนะของรสจัดๆเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดของที่
อืม
เห็นแล้วน้ำลายสอ
อืม
ข้างในกระเพาะกรดมันก็หลั่งเหมือนที่น้ำลายเราสอนั่นแหละเราก็หลีกเลี่ยงหน่อยและถ้าเราปรับพฤติกรรมเต็มที่แล้วปรากฏว่าอาการยังไม่ดีขึ้นก็ใช้ยามาเป็นตัวช่วย
อา โอ้โฮ
ซึ่งยาก็มีหลายตัวด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นยาที่เคลือบกระเพาะยาที่ลดกรดหรือยาที่กระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้
ครับ อืม อืม ทีนี้ครับคุณหมอใน Social เนี่ยเขามีการแชร์ว่าคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยให้ลองกินผงกล้วยดิบมันจะช่วยได้อันนี้จริงหรือไม่ครับคุณหมอ
อืม มันมีกล้วยดิบขมิ้นชัน นะครับนะซึ่งมีคุณสมบัติในการลดความเป็นกรดอยู่แล้ว
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยลองทานได้คนไข้ผมหลายคนทานแล้วก็ดีขึ้นนะทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันช่วยได้มากเลยแต่บางคนทานแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทานอะไรอะไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลยก็ลองได้ครับพวกนี้มันเป็นสารที่ทำให้กรดมันออกน้อยลงอยู่แล้วลองทานได้ของกล้วยดิบจริงๆเป็นกล้วยเลยก็โอเค
อืม อืม อืม
นะครับก็ช่วยได้แล้วก็พวกขมิ้นชันก็จะช่วยได้ลองดู
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณหมอน้ำขิงแบบน้ำขิงร้อนอะไรอย่างเงี้ยซดไปแล้วเขาบอกว่ามันจะช่วยให้สบายท้องจริงหรือเปล่าครับคุณหมอ
อืม น้ำขิงเปปเปอร์มินต์ชาคาโมไมล์พวกนี้สามารถทำให้ ระบายเรื่องของลมได้พอลมน้อยลงกระเพาะก็จะแน่นน้อยลงก็จะรู้สึกโล่งขึ้นนะครับนะพวกนี้ช่วยได้ครับน้ำขิงน้ำตะไคร้ช่วยได้ค่อนข้างดี
อ๋อ อืม อืม อืม
Peppermint tea อย่างเงี้ยทานได้ครับ
อืม
ดื่มได้เลย
อาคนที่เป็นอยู่ลองทานตามที่คุณหมอบอกนะครับอาจจะช่วยลดอาการความทรมานของโรคนี้ได้ก่อนจากกันวันนี้คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนไหมครับ
อย่างที่เรียนบอกไปแล้วว่ากรดไหลย้อนเองเนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นพฤติกรรมเป็นหลักเลยดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนปรับพฤติกรรมเพราะว่าถ้าเราพึ่งแต่ยาพึ่งแต่หมอสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกครั้งที่มีอาการเราก็ต้องเข้ามาตรวจรับการรักษา
อืม
กินยาโดยไม่จำเป็น มีผลข้างเคียงของยา แล้วก็ยังจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ตามมาด้วย แต่กลับกัน ถ้าเราปรับพฤติกรรมให้ดี ระวังการทานอาหาร ระวังการใช้ชีวิต ลดความเครียดลงได้ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยกรดไหลย้อนมันก็จะไม่กำเริบ หรือกำเริบน้อยที่สุด ทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขกับการดำรงชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งพายา ครับผมก็อยากให้ทุกคนปรับตัว
อืม
ปรับไลฟ์สไตล์ตัวเองจะได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ อืม ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอโชติมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
อย่างที่คุณหมอโชติบอกไปนะครับว่าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้เรื้อรังแล้วเป็นบ่อยซ้ำๆมากขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเกิดโรคร้ายแรงมากขึ้นตามมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ารู้แบบนี้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับไม่ทานอาหารรสจัดจนเกินไปหรือว่าของมันแล้วก็หลีกเลี่ยงยาที่คุณหมอบอกไปไม่ว่าจะเป็นยาความดันยากระดูกที่คุณหมอบอกแล้วก็ความเครียดด้วยอีกทั้งการทานข้าวแล้วรีบนอนเนี่ยก็จะส่งผลให้อาจจะเป็นกรดไหลย้อนได้ก็ลองพักสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยไปนอนก็จะดีที่สุดนะครับนี่คือเรื่องราวของกรดไหลย้อนหวังว่าจะเป็นความรู้และเป็นประโยชน์ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้เหมือนเดิมอีกครั้งนะครับติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ Healthy Life และผมโจอี้จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากเป็นเรื่องอะไรห้ามพลาดวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับ
ตัวหูรูดเนี่ยมันก็คือกล้ามเนื้อที่เอาไว้รัดปากถุง ถ้านึกถึงถุงมีเชือก
อ๋อ ถุงกับข้าวได้ไหมคุณหมอ
ถุงมันถุงใส่ทอง มีของใส่ลงไปปุ๊บมันก็รัดปุ๊บออกมา มันก็จะทำให้อาหารไม่ย้อนกลับขึ้นมา
อืม ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับคุณโจอี้สวัสดี
ไว้เจอกันใหม่ครับคุณหมอสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ